ก็สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านที่ติดตามช่องนะครับ ช่วงนี้อาจารย์ไม่ค่อยได้ไลฟ์สดเลยนะครับ ก็ เพราะอาจารย์ทำ สูตรใหม่ๆขึ้นมานะครับ อันนี้คือยกตัวอย่างสูตรนอยให้ก่อนนะครับ เมื่อวาน ฟาดห้ากับฟาดแปดแล้วแยกบนล่างให้นะครับ สมาชิกก็ร่ำรวยกันไปนะครับสำหรับสมาชิกหรือว่ายังไม่ใช่สมาชิกของอาจารย์ที่อยู่ในกลุ่ม วี ไอ พี ก็ ถ้าสนใจข้อมูลแบบนี้นะครับ ทักทายเข้ามาได้นะครับ เฉพาะ นอยนะครับ แล้วก็ หุ้นทั่วโลกนะแล้วก็ รัฐบาลงวดนี้จะเป็นงวดแรกที่ใช้สูตรนี้นะครับ ถ้าสนใจก็ ทักทายเข้ามาคุยได้เลยนะครับ สำหรับ สี่สิบเก้า ชุดนะครับ บนตรงล่างตรงนะครับ งวดนี้ก็เป็นการใช้ สูตรที่ปรับนะครับ เป็นงวดแรกเช่นกันนะครับ มาดูว่าหน้าตาเขาจะเป็นยังไงนะครับสำหรับ บนนะฮะนี่คือบน นะครับ สิบ หน่วย บนตรงนะครับ สำหรับ งวดนี้นะครับ หลายๆสำนักนะครับ หลายๆสูตรหลายๆอาจารย์นะครับ เลขค่อนข้างมาทิศทางเดียวกันนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้าออกกลับถือว่าสูตรต้องปรับนะครับ อันนี้คือตรงแล้วไม่ต้องกลับนะครับ วิธีการใช้ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็หาตัวที่เด่นนะฮะ หาตัวที่เด่นมาตัด ชอบ หนึ่ง ใส่ หนึ่ง ชอบ ศูนย์ ใส่ ศูนย์ ชอบ สาม ใส่ สาม นะครับ วัดกันไปเลยนะครับ ไม่ต้องเยอะนะฮะ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครที่มีเลขในใจอยู่แล้วนะครับ ก็ นำเลขเหล่านี้ไปเสี่ยงนะครับ โชคเสี่ยงลาภกับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ นะนี่คือหน้าตาบนนะฮะ มี สี่สิบเก้า ชุดนะครับ อันนี้ใช้สูตรใช้สูตร ใช้สูตรนี้นะครับ สูตรแบบที่ฟัดนอยนะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับ บนก็จะมี ศูนย์ ศูนย์ นะครับ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด คือหลักศูนย์ สมมติว่าเราได้ศูนย์เนี่ย หลักศูนย์ก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เราก็ซื้อแค่ สิบสอง หางนี้นะครับ หรือว่าเอาเลข สิบสอง ตัวนี้ไปคัดตามใจนะครับ ถ้าเรามีศูนย์ในใจข้างบนนะครับ อันนี้คือยกตัวอย่างนะครับ แต่คิดว่าคงไม่ไม่พ้นอยู่ในนี้นะครับ งวดนี้นะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละกันนะครับ ให้น้ำหนักไปที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มาดูหน้าตาล่างนะครับ หน้าตาล่าง อ่า อีกนิดนึงนะครับ เลขที่ใช้ตัดอาจารย์จะ ใช้เลขเดียวนะครับในนี้ แต่จริงมีสองเลขแหละ แต่จริงมีสองเลขแหละนะครับ มีสองเลข ถ้าเลขเดียวเลยเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบ เอ็ด สอง สิบสาม ตัวนะ สิบสอง สิบสอง ตัว สิบสาม ตัวอยู่ประมาณนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ตัวนะครับนะ โอเค นะครับ ในกลุ่มก็จะวงให้นะครับสำหรับสมาชิกในกลุ่มนะครับ ถ้าใครไม่เห็น สี่สิบเก้า ชุดตรงนี้นะครับ ให้ทักมาเอาได้เลยนะครับสำหรับ สี่สิบเก้า ชุดตรงนี้สมาชิกบางทีอาจจะแบบนานๆเข้ามาส่อง ในกลุ่มทีนะฮะหรือว่าอาจจะติดภารกิจเดินทางทำงานนะเขาก็มาเข้ามาส่อง ถ้าส่องไม่เจอก็ถามอาจารย์ได้นะครับ ต่อไปมาดูหน้าตาล่างนะครับ หน้าตาล่างนะครับก็จะประมาณนี้นะ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า นะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ หมายถึงว่า ถ้าเราชอบตัวไหนนะครับ เราเลือกแค่ตัวเดียวนะครับ เลือกแค่ตัวเดียว นะ อันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับ เป็นแนวทางล่างนะ คิดว่า ล่างงวดนี้คงออกใกล้ๆของเดิมนะครับ ออกใกล้ๆของเดิมนะ สี่สิบเก้า ชุดเหมือนกันนะครับ สี่สิบเก้า ชุด ล่างก็ ฟัดให้เลขตัวเดียวเหมือนกันนะครับสำหรับ วี ไอ พี นะงวดนี้ สำหรับสมาชิกที่อยู่ในห้องนะครับ ที่อยู่ในกลุ่มไม่เจอหาไม่เจอหรือว่านานๆเข้ามาทีพอใกล้หวยจะออกเจ้ามือจะอั้นนะครับ ก็รีบทักทายเข้ามานะครับ แต่ส่วนใหญ่เลขทุกอาจารย์ทุกสำนักนะครับ ก็จะให้มาในแนวทางนี้นะครับ ถ้าใคร อยู่หลายบ้านนะครับ อยู่หลายสำนักก็ลองเอาไปชนกันดูนะครับ เอาส่วนที่ชนละกันนะครับ ส่วนที่ไม่ชนเราก็ ตัดตัดออกไปนะครับ หรือว่าเอากันกันไว้นิดนึงนะครับ โอเค นี่คือ สี่สิบเก้า ชุด บนนะครับ ทั้งล่างบนล่างนะครับ ไม่ต้องกลับนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบเล่นนอยนะครับ ใครชอบเล่นนอย ก็ให้กันแบบนี้เลยนะฮะ นี่ครับ เมื่อวาน เขียวทั้งกระดานนะครับ นะ โอเค วันนี้ก็ลงให้นะวันที่เจ็ดนะครับ เจ็ด เวลา สิบโมงนะครับ ของวันที่ เจ็ด ก็คือวันพุธนะครับ ลงก่อนออกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆแค่นี้เนาะ ขอให้เดินต่อนะครับ ขอให้สมาชิกร่ำรวย แล้วก็เอาไปใช้อย่างเกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์ กดแชร์ให้กำลังใจนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ